สวัสดีทุกๆคนค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรวาทาลอตสามเก้าหนึ่งนะคะ ในวันนี้คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคิวของคนที่เกิดในราศีเมถุน ผู้ที่เกิดในราศีเมถุนวันที่ สิบห้า มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ดวงโดยรวมของคุณการงานการเงินความรักนะคะ จะเป็นการดูคร่าวๆนะคะ ดูโดยรวมในเดือนมีนาคมนี้ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ โดยใช้ไพ่พรหมยานนะคะ แล้วก็จะมีข้อความการ์ดข้อความที่ผู้อ่านทำขึ้นเอง ดวงความรักจะใช้ไพ่ยิปซีอีกเด็กหนึ่งนะคะ ต้องขออภัยนะคะ หากวันนี้จะมีเสียงแทรกเสียงของธรรมชาตินะคะ ที่อาจจะได้ยินแทรกเข้ามานะคะ เนื่องจากเวลาที่อัดนะคะ ค่อนข้างมีจำกัดปกติแล้วจะทำอาทิตย์ละหนึ่งคลิปนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะผู้ที่ติดตามแล้ว คนที่กดติดตามนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ ทุกๆการกดติดตามของคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้หมอทำคลิปสิ่งทุกอย่างที่ทำลงไปนะคะ หากมีประโยชน์กับคุณนะคะ หมอก็จะดีใจนะคะ แล้วก็ภูมิใจมากๆเลยนะคะ วันนี้ใช้ไพ่พรหมยาน สิบสอง ใบ สิบสอง ตำแหน่งนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ในใบแรกคุณได้พระนางสีดาในตำแหน่งของวาสนาบารมีในช่วงเดือนมีนาคมนี้คุณอาจจะรู้สึกปล่อยวางนะคะ แล้วก็อยากจะนิ่งเฉยนะคะในทุกๆเรื่องนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องการงานการเงิน โดยเฉพาะความรักนะคะ หลายคนอาจจะปลงแล้วก็รู้สึกว่า ปล่อยให้มันเป็นไปอย่างที่เป็นดีกว่านะคะ รู้สึกเหนื่อยล้าแล้วก็ค่อนข้างที่จะท้อนะคะ ไพ่ในตำแหน่งที่สองของคุณนะคะ คุณได้ไพ่พญาสุครีพนะ ณ ที่นี้เป็นตำแหน่งของทรัพย์สินเงินทองนะคะ เป็นคนที่ชอบเก็บเงินนะคะ หรือว่ามีเงินมีทองในส่วนหนึ่งนะคะ หรือบางครั้งอาจจะถูกใช้จ่ายไปสำหรับการหยิบยืมหรือว่าการไปทำธุรกิจนะคะ อาจจะมีญาติพี่น้องมายืมคุณนะคะ ในช่วงนี้หรืออาจจะเป็นตัวของคุณเองก็ได้นะ ขยันมุ่งมั่นนะคะ เป็นคนที่เก็บเงินเก็บทองเก่ง แล้วก็เป็นคนที่ใช้เก่งเช่นเดียวกัน บางครั้งอาจจะเก็บได้ไม่มากสักเท่าไหร่นะคะ แต่คุณก็เอาไปใช้นะคะ หรือว่าอาจจะไปท่องเที่ยว เป็นคนชอบท่องเที่ยวใช้เงินนะคะ ต้องบริหารการเงินนะคะ ให้ดีมากกว่านี้นะคะ ทรัพย์สินเงินทองของคุณช่วงนี้คุณอาจจะอาจอาจเอาไปลงทุนนะคะ เกี่ยวกับธุรกิจอะไรบางอย่างนะคะ ถ้ายังไงก็ให้คุณศึกษาให้ดีก่อนนะคะ เพื่อจะไม่ผิดพลาดทีหลังนะคะ เป็นในช่วงที่ต้องเฝ้าระวังนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ และการตัดสินใจนะคะ วางแผนให้ดีขึ้นมากกว่าเดิมนะ สำหรับไพ่ใบที่สามนะคะ คุณได้เทพพระอังคาร เป็นในตำแหน่งของหลักฐานบ้านเรือนบ้านช่องนะคะ คุณอาจจะมีเรื่องต้องให้วิ่งเต้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องคนในครอบครัวหรือในเรื่องของที่ดินบ้านที่อยู่อาศัย บางคนอาจจะต้องย้ายที่อยู่หรือเปลี่ยนแปลงปรับปรุงอะไรบางอย่างนะคะ ดินมรดกรวมไปถึงอสังหาริมทรัพย์ของคุณนะคะ ให้ในตำแหน่งที่สี่นะคะ คุณได้พระแม่ธรณีในตำแหน่งของญาตินะ ณ ที่นี้นะคะ คุณมีญาติพี่น้องนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะ ให้ผลให้คุณกับคุณมากนะที่นี้เขาสามารถที่จะ ช่วยเหลือคุณได้แทบทุกเรื่องนะคะรวมไปถึงเพื่อนด้วยนะคะเพื่อนสนิทนะบางครั้งอาจจะไม่ได้ให้เงินให้ทองนะคะแต่เป็นคนที่ให้คำปรึกษาคุณได้ดีนะคะเกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตหรือว่า ในเรื่องของครอบครัวหรือว่าการงานนะคะเป็นคนที่มีญาติที่ค่อนข้างจะมีบารมีนะคะเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคุณได้ดีนะคะคุณสามารถที่จะปรึกษาเขาได้และให้ความช่วยเหลือคุณได้เป็นอย่างดีนะ ณที่นี้นะคะในตำแหน่งนี้นะอาจจะรวมถึงนะคะพระภูมิเจ้าที่ที่บ้านคุณนะคะอย่างที่บอกนะคะถ้าคุณจะทำอะไรนะคนเมถุนในเดือนมีนาคมนะคะ คนที่เกิดราศีเมถุนในเดือนมีนาคมนะคะเน้นย้ำนะคะให้คุณนะคะบอกเจ้าที่เจ้าทางนะคะเพราะว่าค่อนข้างที่จะ เป็นพระภูมิเจ้าที่นะคะที่ค่อนข้างจะมีพลังและค่อนข้างที่จะแรงนะคะทำอะไรคุณก็บอกกล่าวเขาก่อนนะคะหน้าที่นี้ก็จะดีนะ ต่อไปไพ่ในตำแหน่งที่ห้านะคะบุตรบริวารคุณได้พญาครุฑกับนางกากีนะคะในเรื่องของบุตรธิดาคุณก็ยังเป็นอะไรที่จะทำให้คุณต้องคิดนะคะเรื่องอย่างที่บอกคุณอาจจะต้องวิ่งเต้นนะคะที่พระอังคารหรือจัดสรรจัดการนะคะเกี่ยวกับเรื่องของคนในครอบครัวเขาอาจจะ เป็นช่วงที่นะคะมีความรักหรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่คิดมากนะคะหลายคนอาจจะเป็นการผิดศีลนะคะอาจจะเป็นศีลห้านะในเรื่องของกาเมแล้วก็เขาอาจจะมีการดื่มเหล้าดื่มสุรานะคะหรือว่าไปทำอะไรนะคะให้คุณสังเกตแล้วก็ช่วยใส่ใจเขานะคะในหลายคนที่ไม่ได้มีบุตรธิดาก็อาจจะเป็น ลูกน้องบริวารนะคะที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของคุณนะคะเป็นช่วงที่คุณจะต้องนะคะใส่ใจแล้วก็ดูแลเขาเป็นพิเศษนะคะ ภายในตำแหน่งที่หกของคุณนะคะศัตรูอุปสรรคนะคะคุณได้ขงเบ้งณที่นี้ศัตรูอุปสรรคของคุณนะคะไม่ได้มีอะไรมากมายนะอาจจะเป็นตัวของคุณเองก็ได้นะคะคุณเป็นคนที่ค่อนข้าง มีความคิดความพิถีพิถันละเอียดในความคิดนะคะเป็นแนวหน้าของสังคมนะเป็นคนที่มีการวางแผนในทุกๆเรื่องนะคะค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่ที่มีความคิดความอ่านนะคะมีความเที่ยงธรรมค่อนข้างสูงนะยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะณที่นี้อุปสรรคของคุณให้คุณนะคะยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะอาจจะเป็นแนวทางหนึ่งนะคะ ที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ไพ่ในตำแหน่งที่เจ็ดของคุณนะคะคุณได้นะคะไกรทองปราบชาละวันเป็นตำแหน่งของคู่ครองนะคะเรามาพูดถึงคนที่มีความรักก่อนนะคนที่มีคนรักหรือว่ามีครอบครัวแล้วนะคะณที่นี้คุณอาจจะเกิดปัญหานะคะความขัดแย้งขึ้นระหว่างคุณกับคนรักนะให้ระวังในเรื่องของการมีปากเสียงนะคะหรือว่าการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ใจร้อนนะณเวลานี้นะให้มีสติให้มากขึ้นนะคะสำหรับคนที่เป็นคนโสดคุณอาจจะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณจะต้อง แย่งชิงนะคะความรักนะคะอาจจะเป็นการต่อสู้ระหว่าง ตัวของคุณเองนะคะกับอีกคนนึงนะคะซึ่งนำมา ถึงชัยชนะที่จะครอบครองคนรักนะคะให้คุณระวังให้ดีในเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งอาจจะมีปากเสียงไปไพ่ในตำแหน่งที่แปดนะคะเป็นโรค แล้วก็อาการเจ็บป่วยของคุณในเดือนมีนาคมคุณอาจจะเกิดอาการปวดหัวนะคะหรือว่าสายตาผ้ามัวนะคะอาจจะเป็นโรคไมเกรนกำเริบนะคะหรือว่า กล้ามเนื้อกระดูกของคุณนะคะเป็นการเจ็บป่วยนะคะปวดหลังปวดข้อมือปวดหัวนะคะหรือว่าปวดกล้ามเนื้อคุณอาจจะนั่งนานเกินไปนะคะทำงานในลักษณะของเหมือนกับออฟฟิศซินโดรมนะทำงานอยู่ท่าเดียวนะคะให้คุณหมั่นออกกำลังกายกลับบ้านมาก็ทำโยคะก็ได้นะคะเผื่อว่า จะดีขึ้นนะต่อไปไพ่ในตำแหน่งที่เก้านะคะเป็นความสุขของคุณนะใครหลายคนนะที่นี้อาจจะมีความสุขอย่างนะคะลุ่มหลงมัวเมาในเรื่องของกิเลสตัณหานะคะให้คุณพยายามยับยั้งชั่งใจนะคะ เวลาที่คุณมีความสุขก็สุขมากนะคะเวลาที่คุณทุกข์หรือว่าคุณอกหักอ่ะคุณมักจะเอาไปปนกับเรื่องงานหรือเรื่องอื่นๆนะซึ่งทำให้คุณไม่เป็นอันที่จะทำอะไรเลยให้ปล่อยวางในเรื่องความรักบ้างเรื่องอื่นๆของคุณก็จะดีตามขึ้นมาเองนะคะความสุขของคุณณที่นี้นะคะเป็นในเรื่องของ วัตถุนิยมมากกว่านะคะต่อไปนะคะเป็นตำแหน่งของการงานคุณได้นะคะพระราหูนะใครทำงานข้าราชการนะคะค่อนข้างได้ผลดีกับคุณนะเป็นคนที่มีอำนาจวาสนาบารมีนะคะมีแต่คนเกรงอกเกรงใจนะข้าราชการให้ผลดีรวมไปถึงใครก็ตามที่อาจจะทำงานเกี่ยวกับจิตวิญญาณนะคะเป็นหมอดูหรือเป็นโหราศาสตร์ก็ดีนะคะประชาสัมพันธ์นะคะหรือว่างานสื่อสารมวลชนนะคะให้ผลดีมีใครหลายคนนะคะอาจจะได้รับความกดดันในเรื่องของการงาน คุณอาจจะเพิ่งเปลี่ยนงานมานะคะแล้วรู้สึกท้อหรือว่าบางคนอาจจะ ทำงานได้ไม่ดีพอนะคะยังต้องใช้ประสบการณ์และความสามารถนะคะให้คุณอดทนไปอีกสักระยะหนึ่งนะใครก็ตามที่รู้สึกว่ากดดันมากๆนะคะบางคนอาจจะลาออกจากงานไปแล้วก็ได้แต่การเปลี่ยนสายงานของคุณนะคะอาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางนะคะค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคในการทำงานนะคะให้คุณ ตรวจตาในสิ่งที่คุณทำให้ดีนะคะแล้วก็มีความรับผิดชอบให้มากขึ้นละเอียดให้มากขึ้นนะคะไปไพ่ในตำแหน่งที่สิบเอ็ดนะคะลาภยศชื่อเสียงของคุณคุณได้เท้า ทัศรสนะคะเป็นคนที่มี ญาณวิเศษนะคะมีพรสวรรค์อยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะมีจิตสัมผัสที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะคะเป็นคนที่มีดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะค่อนข้างที่จะเป็นให้ที่ให้คุณสำหรับคุณมากนะคุณเป็นคนที่ชอบไหว้พระสวดมนต์นะคะแล้วก็ปฏิบัติธรรมความสำเร็จของคุณนะคะค่อนข้างที่จะไม่ยากนะที่จะสมบูรณ์นะคะจะมีลาภยศชื่อเสียงนะคะเติบโตแบบก้าวกระโดดนะคะอาจจะกลับมามีเงินมีทองนะคะหรือว่ามีโอกาสดีๆในเรื่องการเงินที่ทำให้คุณนะคะ หาเงินนะคะเป็นกอบเป็นกำแล้วก็ได้เพิ่มมากขึ้นมากกว่าเดิมนะคะหน้าที่นี้ให้คุณระวังในเรื่องการใช้จ่ายเพราะการมีมากคุณก็ใช้มากใช้สุรุ่ยสุร่ายนะคะใช้ตามความอำเภอใจนะให้ใบสรุปของคุณนะคะค่อนข้างที่จะดีมากนะคะลักษณะนี้นะคะในช่วงปลายเดือนนะคะอาจจะมีเรื่องดีๆคุณนะคะคนที่เกิดราศีเมถุนนะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูข้อความเป็นข้อความนะคะที่จะฝากจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลมาถึงคุณนะคะอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านคุณก็ได้นะคะที่คุณเคารพรักนะ ข้อความสองใบ ประโยคแรกนะคะไกลบ้านนะที่นี้นะคะคนที่เกิดราศีเมถุนคุณอาจจะต้องมีการอย่างที่บอกนะคะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือบางคนอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่พี่น้องอยู่คนละที่หรืออยู่ไกลบ้านนะคะคนที่อยู่ที่บ้านของคุณนะคะเขาอาจจะคิดถึงคุณนะรวมไปถึงอย่างที่บอกพระภูมิเจ้าที่ที่บ้านนะคะถ้าคุณจะทำอะไรช่วยบอกกล่าวเขานะคะก็จะเป็นผลดีสำหรับคุณนะคุณอาจจะคิดถึงบ้านก็ได้นะคะณที่นี้อาจมีใครสักคนหนึ่งที่คิดว่า อยากจะกลับไปหาครอบครัวนะคะหรือไม่ก็อาจจะไม่ได้อยู่กับคนในครอบครัวหรืออยู่คนละที่คนละทางนะ ส่วนใบที่สองนะคะเป็นรักและเมตตามากนะที่คุณนับถืออยู่ที่บ้านนะคะเป็นเทวดาเป็นพระภูมิเจ้าที่นะคะบอกมานะคะว่าคุณเป็นที่รักและที่ที่เมตตาของเขามากนะหน้าที่นี้ทำอะไรนะคะเขาค่อนข้างที่จะ ช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีสำหรับดวงโดยรวมนะคะก็มีเท่านี้นะเดี๋ยวจะมาดูในเรื่องของความรักนะคะ ไพ่ความรักคนโสดราศีเมถุนนะคะในเดือนมีนาคมนี้คุณได้ไพ่ Five of Swords Ten of Wands Queen of Cups Three of Wands Four of Swords Nine of Wands The Tower Five of Pentacles The Lovers แล้วก็ The World นะคะ เดือนมีนาคมนี้ใครสักคนนะคะอาจจะมีความรู้สึกที่เพิ่งจะหนีความเจ็บช้ำมาหรือบางคนอาจจะเพิ่งอกหักมาหมาดๆก็ได้ความรู้สึกยังค่อนข้างที่จะหนักหน่วงสำหรับคุณนะคะความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณกำลังคุยด้วยหรือคนที่คุณรู้สึกดีนะคะค่อนข้างที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่แน่นิ่งลงไปหรือว่าอาจจะ เป็นอะไรที่ยังมองไม่เห็นหนทางนะคะที่จะกู้สถานการณ์ให้กลับมาดีขึ้นนะหลายคนอาจจะมีการนิ่งกันไปเฉยๆหรือว่าห่างกันไปนะคะ ต่างฝ่ายต่างเงียบนะคะคุณก็ยังคงมีความรู้สึกที่ดีนะคะจะเป็นการตัดสินใจที่จะ อาจจะจบความสัมพันธ์กันไปนะคะหรือว่าอาจจะเพิ่งเลิกกันมานะแต่ในความรู้สึกก็ยังไม่จบนะคะอาจจะมี ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะที่ยังคงตื้อในสถานการณ์นี้นะคะยังคงรอคอยแล้วก็มีความหวังนะคะในความรักครั้งนี้นะเพราะว่าเป็นเหมือนลักษณะของ ความรักที่เป็น The Lovers นะคะ รักที่มีใครหลายคนเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นในลักษณะของตัวเลือก ซึ่ง รู้สึกว่าอยากจะพักไว้ตรงนี้นะคะ ถึงแม้อาจจะยังมีความรู้สึกอยู่ แต่ก็อาจจะไม่อยากจะไปต่อแล้วนะคะ หลายคนหันเริ่มกลับมาดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ใส่ใจตัวเองพร้อมกับโอกาสการเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่นะคะ แต่ว่าความรู้สึกสำหรับคนเดิมก็ยังคงมีอยู่นิดๆนะใจช่วยคุณนะคะ คุณอาจจะเจอโอกาสที่ดี The World นะคะ เป็นไพ่การเริ่มต้นเริ่มมาจากคุณต้องกลับมาดูแลหัวใจของตัวเองก่อนนะคะ เพื่อจะเจอคนที่ดีกว่านะ ต่อไปนะคะ ไพ่สำหรับคนที่มีคู่ราศีเมถุน เมถุนนะคะ ณ ที่นี้มีสามสถานะนะ คนที่เพิ่งจะคบกันนะคะ คนที่คบกันมาได้สักระยะหนึ่ง หรืออาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ไพ่ทั้งหมด สิบ ใบคุณได้ The Empress The Strength Page of Cups Seven of Wands Five of Wands Page of Pentacles The Devil King of Pentacles Ace of Cups แล้วก็ Two of Pentacles นะคะ คุณสองคนยังเป็นคนที่สำคัญซึ่งกันและกันนะคะ มีการเป็นเขาเรียกว่าไม้เบื่อไม้เมานะคะ อาจจะเป็นคนที่เป็นขอโทษนะ เป็นคู่ที่ค่อนข้างจะทะเลาะกันบ่อยด้วยซ้ำไปนะคะ ไม่การจะต้องยอม มีการจะต้องยอมกันในความสัมพันธ์เสมอมา ใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ ซึ่งอาจจะเป็นตัวคนรักของคุณเองก็ได้นะคะ เขาค่อนข้างที่จะยอมคุณนะคะ แล้วก็เชื่อฟังคุณแบบรักมากหลงมากนะคะ ให้ทำอะไรก็จะทำตามหมดทุกอย่างนะนะที่มีความสัมพันธ์ความรักในแบบเด็กๆนะคะ Page of Pentacles แล้วก็ Page of Cups นะ ต้องมีการงอนง้อกันตลอดนะคะ มีการ พ่อแง่แม่งอนกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ บางครั้งการทะเลาะกันเป็นความไม่เข้าใจเพียงแค่เล็กน้อยนะคะ คุณก็สามารถที่จะทำให้เรื่องมันบานปลายได้นะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้อง ลดทิฐิของตัวเองลงนะคะ ในคู่นี้นะ บางครั้งนะคะ คุณอาจจะอยากจะรัก อยากจะเลิก หรือบางครั้งแบบเบื่อแล้วในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะ ออกห่างกันหรือว่าเลิกรักกันนะคะ เพราะว่าอย่างซอฟคาร์คุณทั้งคู่นะคะ มีความรักที่ดีต่อกันที่มันคือไม่ค่อยที่จะแสดงออกนะนะคะ ณ ที่นี้อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งไม่ว่าอาจจะเป็นคุณหรือตัวเขานะคะ มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ มีคนมา ชอบคุณหรือปิ๊งคุณนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญนะ คุณก็ยังไปกันอีกได้นานนะคะ มีความสัมพันธ์ในแบบที่บางครั้งก็ทะเลาะกันอยากจะเลิกแต่อาจจะกลับมาดีกันเหมือนเดิมนะคะ คือดีๆร้ายๆอยู่แบบนี้นะ ถ้ายังไงก็ระวังนะคะในเดือนมีนานะคะ ในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งหรือมีปากเสียงกันนะคะ ถ้าไงให้คุณใจเย็นๆแล้วก็ปรึกษา พยายามให้อภัยกันพยายามปรึกษากันนะคะ พยายามพูดจากันดีๆนะคะ ในเรื่องของความรักนะ ในส่วนการทำนายของความรักคนมีคู่ก็มีเท่านี้นะคะ ในคลิปนี้ขอจบการทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ